สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี นุกรถขุด Channel ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับเลิกวันย่ามดีนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นการส่งมอบรถอีกมิติหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับพอดี เฮาเอารถ ขนส่งเข้าไปบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนแผนนะครับ จะเดินรถขุดเจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นะครับ เข้าไปส่งมอบลูกค้า <laughs> บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับโดนๆจะได้พอเทื่อนะครับเนาะ แสดงความยินดีครับ เอาเป็นว่าลูกค้าวีพีอีกท่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เสียยังก็เสียเสียมอกวะ เสียหมอกนะครับ เสียหมอกนะ จันไทยอบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า เอา บรรยากาศสดๆครับ นี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นการส่งมอบรถอีกอีกสไตล์หนึ่ง เขาไปบ่หอดเนาะเสีย
เข้าไปบ่ฮอดครับซอยมันยังน้อยอยู่
<laughs> เดี๋ยวสิจังสิเอารถกระบะมาใส่ของแถมนะครับ มื้อนี้หัวหน้าเฮียบสิเดินรถไกลเนี่ยโอ้ มาเพิ่นประกาศเนาะ ยายสวัสดีครับ โอ้เรายังแข็งแรงอยู่เด้อ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้ แห่งยานรถเพิ่นผ่านอยู่จักหน่อย แสดงความยินดีกับลูกค้านะครับกับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับเนาะฟรีดาวน์ครับฟรีสามเดือนนะครับ เอเสียหมอกเสียหมอก
ครับผม
ไองานเท่างานยังครับ
งานซ่อมประปาครับ
โอ
ประปาภูมิภาคจังหวัดอุบลครับ
้ โอ้ดีใจแล้วนะครับ หลังจากที่ เพิ่นว่าศึกษามาหลายปีนะครับ แต่ก่อนนี่ก็ไปจ้างเพิ่นนะครับเนาะ
ครับ เป็นเมียนครับไปรับจ้างเพิ่น
นี่นะครับ
ได้มีโอกาสเฮ็ดเองสองสามปีก็เลยมีโอกาสได้ใช้งาน รถคูโบต้าครับ
โอ้โอเคครับ อาจารย์บอยก็มานำครับมื้อนี้เพิ่นสิขึ้นไปปทุมธานีแล้วนะครับ ครับ
ใส่ใส่นะแบบว่าหาได้ใช้รถขุด แบบมีใบซื้อนะ
โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องวันยามดีนะครับมื้อนี้ อ่านะครับ นี่นะครับ อาจารย์บอยนะครับ วุฒิพงษ์อัยรัตน์มาด้วยนะครับ
กำลังติดประชุมออนไลน์เลยครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาสิอ่าเดินรถเข้าไปบ้านเสียหมอก
ครับผม
นะครับ รบกวนอาจารย์ ไปพร้อมกัน เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเฮาสิเอาของแถมขึ้นรถกระบะไป โอเคครับ อ่า นี่นะครับ บรรยากาศสดๆครับ ทางเข้าบ้านลูกค้าครับ เอฟ ซี ครับ สนใจโปรโมชั่นนะครับก็ติดต่อเขาไม่หลายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มื้ออื่นก็สิส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ อาทิตย์นี้ อยู่อำเภอเมืองนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนำนะครับเด้อ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเฮานะครับ ตอนนี้ โอ้ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไถกบกันแล้วนะครับ ฝนฟ้าฝนกับพายุเข้านะครับ ช่วงนี้ ฝนมาแต่แต่ต้นปี นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายพฤษภาแล้วนะครับ บรรยากาศสดๆครับ เอฟ ซี ครับ ดูแลด้วยใจใกล้ๆก็ไปถึงเซลล์นุกจัดให้รถขุดคันที่ใช่สำหรับคุณครับ เราจะเดินรถเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ก่อนที่จะฮอดบ้าน เสี่ยหมอกนะครับ เพราะว่า รถหกล้อ <laughs> เข้ามาบ่ได้นะครับ ขอโทษขออภัยนำนะครับ เด้อ นะครับ นี่นะครับ เสี่ยหมอกนะครับ เดินรถมาเดี๋ยวตัวเจ้าของเองนะครับ สุดยอดครับ ภาพบรรยากาศสดๆครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาด้วยครับเด้อ เจ้าช้างส้ม เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สี่ เอ ซี คิส เค เอ็ม แพ็กเกจ นี่ ไม่แกะกล่องจากคูโบต้าเจริญชัยครับ โอ้ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ตอนส่งมอบนะครับเนาะ ครับคุณลูกค้าแล้วก็ทีมงานคูโบต้าเจริญชัยนะครับ ติด เกาะติดแน่สถานการณ์ บ่ได้พอบรรยากาศนี่หลายมือแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมหน้างานลูกคุณลูกค้านำนะครับ นี่ก็เป็นฤกษ์วันยามดีที่ได้มาส่งมอบรถเสี่ยหมอกนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ถึงบ้านลูกค้า เป็นบ้านอยู่อยู่ใต้บ้านนะครับ บ้านติดหน้านะครับเนาะบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับ นี่ ลูกชายเพิ่น กับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับฟรีดาวน์ครับฟรีสามเดือนนะยังไม่พอนะครับฟรีชุดบำรุงรักษาเคลมแพ็กเกจอีก หนึ่งพัน ชั่วโมง รับประกันสองปีหรือ สามพัน ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับแต่ว่าเราฟรีเคลมแพ็กเกจให้ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับสองฟรีไปเลยครับ เอฟ ซี แล้วก็ ศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของเฮา เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สี่ เอ ซี Kiss Chain นะครับฝากไว้นำนะครับ สนใจโปรโมชั่นก็ โทรเขาไม่หลายนะครับเด้อนะครับ อย่าฝ่าเบื่อกันนะครับเพราะว่าจะพามาชมของแต่ละสินค้านะครับเนาะ ของรถขุดเฮานะครับพามาชมบรรยากาศหลายๆหน้างานรับเหมา หลายๆหน้างานการส่งมอบ แต่ละ อี พี นะครับบรรยากาศก็สิแตกต่างออกไปนะครับเนาะ นี่นะครับ เออเลยเลยนี่โอ้ ครับกระบวนใหญ่ครับ มาจากสยามคูโบต้านะครับ โอ้สุดยอดแท้ครับบรรยากาศสดๆครับผม เป็นการส่งมอบอีกมิติหนึ่งครับ อ่านะครับ ตอนนี้นกก็เดินทางมาฮอด บ้านลูกค้าแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ สวัสดีครับเว้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านะครับ นี่นะครับ ครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับเว้ยสวัสดีครับตาสวัสดีครับ
ได้ยินดอกเราเสียงคนไหน
ดีครับเว้ย
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอสิไปหา
สบายดี
เออสบายดีล่ะ
อายุจักปีแล้วครับตอนนี้
โอ้ยได้เจ็ดสิบกว่า
อ่ายังแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง
พอได้อยู่ล่ะ
ครับผมพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เก้าสิบแล้วพอ
โอ้ย
พ่อยังแข็งแรงนะตา
ไปได้
บรรยากาศครับตรงไฮ่ตรงนาอีสานบ้านเฮานี่นะครับเขาเอิ้นว่า หน้าไทยบ้านเนาะครับเนาะติดหน้านี่ครับ บรรยากาศแบบนี้บ่ได้พ้อโดนแล้วครับ โอ้ย
เออนี่นะไปเส้นนี่นะตรงไปเลย
เราอยู่หน้าไผ
แต่ว่านี่แหละแม่ผมว่าเฮ็ดเองมันได้ได้เงินหลายกว่าให้ให้เข้าไปจ้าง
หน้าพ่อใหญ่ไทยสิงเอิ้นลูกน้อง น้องลูกเรา
เขาจ้างเขามือละ
น้องลูกเรา
ขอบคุณนะครับ
เสียหัว
เออหมู่ลูกชายล่ะว่าตรง
อันนี้งานทุกมือคุ้มแม่
เป็นไงครับ
ครับผม
ดีใจใส่น้องคนครับยืนเนาะ
คนคำไปไถนาอยู่ครับ
ว่า
แล้วว่ารถสิบ่มาเร็ว
ครับ
เอกสารเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่
เจ้าไก่สีเหลียวหรอวะโทษถามมาเบิ่ง
โอเคครับ
โอ้ยจักไร
อ้าว ก็เดี๋ยวนะครับต่อไปเดี๋ยวสิ
เอาเราจี้ไป
จะเป็นการ อธิบายนะครับการดูแลและบำรุงรักษาเบื้องต้นของรถขุดคูโบต้า เค ศูนย์ สาม นะครับให้กับเสี่ยหมอกนะครับ อาจารย์บอย อาจารย์บอยครับ อาจารย์บอย อาจารย์บอยสิยาวก่อนอยู่บ่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ
ไอ้จัดการให้ก็ได้
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์บอยวุฒิพงษ์อัยรัตน์นะครับจากเจ้าหน้าที่ เอส เค ซี
สิออกจากประชุมเหรอประชุมมาแล้วแล้วเถื่อแต่เศร้าเลย
ครับผม พอดีอาจารย์บอยสิเดินทางไปปทุมต่อ
ครับผม
เพิ่นว่า
ผมมีงาน
เห็นว่ามาส่งเสียหมอกก็เลยได้มา
ครับ
เพิ่นอยากมาส่งน้ำเพิ่นยังสิเดินทางนะครับ
ครับรับก่อนก็ได้ครับ
ครับบ่เดี๋ยวไอ้จะให้เพิ่นอธิบายการดูแล
ครับคนครับเรื่องคนคำเนี่ยจึงมาเส้นที่จัง
บ่ยากครับบ่ยากครับเดี๋ยวเฮาเอานี่ก่อนครับอ่า
มาละเอียดเนาะครับ
ของของพี่เป็นคนขับนะครับหรือว่ามีคนหนึ่งเรื่องเรื่องพี่ครับบ่
ผมครับครับ
อ๋อของพี่ครับ
โอเค
พี่รับสายก็ได้ครับ
ครับ มื้อนี้สิไปไสกับอาจารย์
มื้อนี้ที่ลงไปนวนครครับที่เขาบริษัทครับผม
ฮัลโหล
เออ
เพราะว่ามีงานใหญ่วันที่ยี่สิบสี่อยู่กรุงเทพครับแถวบางแคครับผม
ครับ ครับผมนี่
เป็นงานเอ่อคาราวานรถขุดคูโบต้าแห่งเดือนหนึ่งนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะเตรียมเปิดตัวรุ่น ยู ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับผมเดือนมิถุนา
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กสุดของเรา
งานครับผม
นะครับ นี่นะ <laughs> มือขวามือซ้ายเพิ่นนะพร้อมแล้วนะ <laughs> ตื่นแต่เช้าอยู่บ่ครับมื้อนี้
ครับ
เออครับผม
สองล้านพู้นแหล้วว่าเน็ตเสร็จก็เต็มสองล้านพู้นแหล้ว
เออ นี่ ครับ กะ มื้อนี้นะครับโนกะพามาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ
โอ้ยไปเอาเงินสองล้านมาออกได้
ความอบอุ่น การส่งมอบ
บ้าๆเนาะ
อีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็สิส่งเรื่อยๆยังสิตลอดไปเพราะว่าโปรโมชั่นของเราตอนนี้ถือว่า สุดฮอตสุดแรงนะครับ อันนี้อันนี้เจเห็นบ่
เอาเออเดี๋ยวคุยกับเพิ่นกันครับครับ
เห็นบ่เสีย นี่นี่เจเห็นบ่
ครับ
แม่นบ่เออบ่บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อนะ นะครับ อ่านะ
ผมลูกน้องเพิ่นดอก
<laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวขอเชิญเสียหมอกท่านหน่อยนะครับผม อ่านะครับบรรยากาศสดๆ เค เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนำนะครับ นี่นะครับบรรยากาศแนวนี้เฮาอบอุ่นตลอดนะครับ
อันนี้ก็ถอดได้นะครับนี่
ครับผมอ๋อ
น่านะครับ
เพื่อเพื่อสมมติว่าเขาแนมบ่เห็นนะครับ
ครับผม
แต่ว่าจะเฮ็ดแตกนะครับ บ่มีขาย
เอาใส่ไปคือเก่าแหละครับ
ต้องสร้าง
<laughs> ต้องสร้างอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวถอดไอ้ตอนในช่วงหมอบนั่นก็ได้ครับเดี๋ยวผมหามัน
อ่านี่นะครับ
ว่างไก่บ่ได้มันสิแตกว่างไก่คนบ่ได้
สนใจกับ อ่าคอมเมนต์ใต้
ผมขอ
อี พี เข้ามา
เอาข้างหน้าเอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน
เอาเดี๋ยวจะพี่สะดวกเลยครับ
เอาข้างหน้าก็ได้ครับมานะครับเดี๋ยวผมเลือกข้างหน้านะครับเนาะ
อ่าโอเค อ่านะ
นะครับ
นี่คือ อ่าอาจารย์ ปรมาจารย์รถขุดอีกหนึ่งท่านนะครับที่ ไม่ค่อยได้เจอตัวนะครับเจอแต่งานอีเวนต์ทั่วไป
ครับผมเอ่อตัวนี้นะครับพี่เป็นสายไล่หรือสายสวิตช์พอร์ตครับว่าง่ายๆบ้านเท่ากับสายให้ไอ้สายต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ
นะครับ
ครับผม
อ่าเวลาเวลาอุปกรณ์รถทำงานนี่น้ำมันมันที่ถ้ามุนเขาใส่หัวแยกนะครับน้ำน้ำมันที่เดินสายฝั่งซ้ายมือคนขับหันหน้าพี่เดินสายซ้ายมือ
ครับ ครับผม
น้ำมันมาซ้ายซ้ายที่นี่จะวนกลับวนกลับถังนะครับมัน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 สีบ่ขังอยู่ได้นี่นะครับผม
ครับ
แล้วก็เวลาที่ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเอาเบอร์ยี่สิบสี่ค่ายนะพี่มันมันจะเป็นว่าวครับ
ครับผม
ว่าวว่าวปิดเปิดเพื่อบ่ให้น้ำมันไหลถิ่มนะครับผม อ่ารุ่นรุ่นแต่ก่อนนี่บ่มีวาล์วนี่ก็ไหลถิ่มรอบนึงก็ประมาณประมาณอ่าสองถึงสามลิตรหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยเพราะเขาเปลี่ยนดูๆกะ บัดนี้ทั้งแต่น้ำมันไฮดรอลิกคือขาดคือขาดจริงนะครับผม
ครับผม
นะครับ แล้วการชุดแขนนี่ครับกับเปลี่ยนเหล็กใหญ่ขึ้นนะครับบ่ต้องดามขึ้นรุ่นก่อนๆนะครับ อันนี้แผ่นเหล็กใหญ่ขึ้นมารองรับกับพวกหัวเจาะนะครับเพราะแห้งเจาะมันแห้งนะพี่แห้งกระแทกหลายๆนะครับผม แล้วก็บางทีกล้าม
นะครับก็ ฝากไปนำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับบรรยากาศสดๆมื้อนี้ก็ลาไปด้วยกับ
ขอบน่อง
อี พี การส่งมอบความสุข ส่งมอบรถขุดนะครับที่มาขุดเงินขุดทองเข้าบ้านคุณลูกค้าเองนะครับเป็นรถที่มีประสิทธิภาพ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับเนาะ สำหรับ อี พี นี้นกลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปฝากไว้นำนะครับฟรีดาวน์ครับฟรีสามเดือน นะครับ แล้วก็ฟรีเคมแพ็กเกจนะครับสนใจก็โทรสอบถามเข้ามานะครับเด้อ เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับเสี่ยนอก
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีนำนะครับลูกค้าครับผมที่ได้รถขุดที่มีประสิทธิภาพไปใส่
ครับผม ก็ ดีใจอยู่ครับที่ได้
นี่ ครับผมไปใส่
รถ ขุด คูโบต้าครับเจริญไส้ครับ
ครับผม
ก็ตัวพอดีเพิ่นก็จัดให้ ฟรีดาวน์ครับฟรีสามเดือน
ครับผม
ครับผม ก็
ถ้าสนใจนะครับ
ถ้าสนใจติดต่อกับเซลนุกได้เลยครับอยู่อุบลราชธานีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณเสี่ยนอกก็ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม